เออทุกคนนี่เรามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยทุกคน เฮ้ย อ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคน ขออนุญาตที่มีโฆษณานะฮะ อย่าบอกว่าเพิ่งมีโฆษณาเมื่อกี้แล้วมีโฆษณาอีกคืออะไรคะ อย่ามาเล่นนะคะ เกมนี้เราเล่นเราเล่นเล่นเกมได้แต่ว่าทุกคนคะรู้ไหมว่า เราเนี่ยทำด่านนะแต่ว่าด่านของเราเนี่ยอาจจะ อ้าย อืมอืม ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วโอเค อาจขออภัยโฆษณานิดนึงนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราโอ๊ยมีกล่องอยู่นะอะไรอ่ะเฮ้ยมีไฟ ไปค่ะติดไฟไว้ตรงนี้ก่อน มันเริ่มตอนมืดๆเนาะเออ เราก็ตั้งเองเนาะติดไฟไว้แถวนี้ก่อนละกัน ว้าย เราสามารถบินได้นะคะ เดี๋ยวว่าเราต้องกระโดดได้อ่ะ ซึบอ่ะ ปึ๊บอ่ะ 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 โอ้ยทุกคนเสียวเสียวเสียว <laughs> เสียวอ่ะ เสียวเสียวจริงๆแล้วเมื่อกี้โดนไปแล้วนะไม่เป็นไร นี่คืออะไรคะเนี่ยอู้มีหมวกด้วยใส่เลยดีกว่ามา เย้ ใส่แล้วหมวก ไปค่ะ เราห้ามโดนลาวานะถ้าโดนลาวาเราต้องทิ้งของให้หมดเลย ไม่เป็นไรนะคะโดนครั้งเดียวไม่เป็นไรลืมบอกเลย ว้ายตายแล้วต้องเอาดินมาอุดก่อนแป๊บนึง เรายังถ่ายคลิปอยู่เลย อะไรวะเนี่ยมันต้องสวยของฉันจริงๆอ่ะให้เป็นไฟเหมือนเดิม อ่าโอเคค่ะ เลขสองไม่เป็นไร ออกสองหนึ่งหนึ่งฮะ โอ้โห ไม่ถูกด้วย ว่าแต่แล้วไม่เป็นไร เผื่อไปกดเผื่อไปกดอ้า เราว่าเราเอาอันนี้ดีกว่าไม่ต้องเอาไฟแล้วค่ะทุกคน โอ้ยมันด่านยากจริงๆนะด่านยากจริงถ้าทุกคนบอกว่าเออด่านเด็กหน่อยอ่ะ ทุกคนถ้าทุกคนมาลองในนี้นะ อ้าวอะไรวะเนี่ย อืมดับไฟ อ่ะไปกันเถอะค่ะทุกคน ว้ายทุกคนด่านนี้เราไม่ผ่านนะคะเพราะว่าเราโดนลาวาไปหลายรอบเลยนะคะส่วนอันนี้ง่ายๆง่ายเลย ได้ อ่ะ ถ้าเราเผลอไปตรงนั้น
เอาอะไรวะ เป็นไหนแปดอ่ะแปดอ่ะบ่มาจักโต
อันนี้เสื้อผ้าของเรานะฮะ อ่าเดี๋ยวเราใส่เลยดีกว่านะเป็นชุดทองชุดเกาะทอง
หก หกหนึ่งหกหกศูนย์
ไม่อยากเสียงดัง อ่ะ
เด้งเด้งเด้งตึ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 งเลยเจ็บฟองเบียร์เขาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้นึงกันนะคะทุกคน มาค่ะ เราผ่านไปหลายนัดมากเลยนะเนี่ย ว้ายลืมกระโดด ลืมกดกระโดดค่ะทุกคน พร้อมยัง เฮ้ยทุกคนเราลืมเราลืมเอานี้อ้อ my god รองเท้าค่ะทุกคนนั้นเดี๋ยวเราใส่เลยไหม ใส่เลยเย้ รองเท้าเอ้ยแต่ว่าเราเสื้อหายไปไหนอะ เออเออกางเกงกางเกงดิเออ
อุ้ยของแม่ดาริ่งกับเขาว่ะ
อ่า
โอ้ยหนาวดิ
เอาแม่ก็ไปอยู่ตรงนั้น
หกหนึ่งหก
เฮ้ยสวัสดีน้องแกะดำเดี๋ยวฉันจะช่วยกับแกเองบ้านฉันอยู่แค่ไม่ไกล แต่ฉันก็ต้องผ่านลาวานี้ไป ไม่ได้ค่ะ ลาวานี้ไม่ได้นะ เฮ้ยมันมีสองอันเว้ย อ่ะช่วยเก็บหน่อยอะ อะไรอะเอ้ยกางเกงใส่เลย ได้กางเกงแล้วครับเฮ้ยมีอีกอันนึงอะคืออะไรอะ ว้าว ทุกคนอยากบอกว่าเราเจอบ้านของเราแล้ว เย้แต่ว่าเราจะต่ออีก part ได้แน่นอนก็คือเราจะ ลงประมาณสองคลิปสองจังนะคะ อี พี สามก็คือ อี พี จบเลยใช่ไหมอย่าลืมไปดูนะคะ ไม่มีม้ายูนิคอร์นด้วยสวัสดีม้ายูนิคอร์นแกลงไปในน้ำเลย สวัสดี เอาไหมไม่เอาดาบมันฆ่าล่ะ ดาบฆ่ามันเลย เดี๋ยวเราลองใส่อันนี้ให้มันดูไหม ไม่ใส่ไม่ได้เหรอถามจริงมันจะใช้มาเพื่ออะไรฮะ ใครเป็นคนสร้างแบบนี้เนี่ย แตกไปซะ แกไม่ต้องมาอีกนะ นี่ค่ะทุกคนก็คือเป็นชุดนี้นะคะทุกคน ค่ะค่ะซอมบี้ค่ะซอมบี้ โอ้ได้สมองซอมบี้ทำไมมันเป็นสมองเนี่ย อย่างน้อยนะคะ เราก็ได้ไอเทมนะคะที่น่ารักที่สุดนะคะ ก็คือเสื้อผ้านะคะอ่ามีบวกน่ารักนะคะ แล้วก็มีชุดเกราะทองนะคะ เป็นไง เป็นเสื้อเกราะนะคะ เป็นเสื้อทอง กางเกงทอง แต่ว่ารองเท้าไม่ค่อยทองเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาทำอันนี้กันไหมเออทำเป็นแบบแต่ลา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 แน่นอน อันนี้เขาจะเพื่ออะไรวะเนี่ย อะไรอะทุกคน ไม่เห็นเลยเลยนะ แค่ขุดดินนี่นะ นี่หรอ นี่หรอ คืออะไร ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ เฮ้ย มีคนมีอันนี้ด้วยอะเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย มันก็มีของที่อัปเดตมาใหม่นะคะ ก็คือเป็น เอ่อ อะไรอะ ก็คือเป็นอันนี้นะคะ แต่ว่าเราเคยเสกแล้วนะ ไม่อยากเสกอีก เพราะว่ามันวิ่งเร็วนะ อ่า จากนั้นตัวนี้ก็มีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็มีของมาบ้างอะเนาะ ที่เราไม่เคยรู้เพราะว่าไม่ค่อยเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะคะ อย่าบอกว่าเกมนี้มีปลาหมึกแล้วนะ จริงๆ คืออยากอยากให้มีปลาหมึกมากนะฮะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีอยู่แล้วล่ะ จริง มีไฟด้วยนะคะอ่ะคืออะไรอะไฟมันเป็นจุดยังไงล่ะ ไปดีกว่า เฮ้ย มีการจุดไฟได้ด้วย อืม นี่ นี่เลย นี่ นี่ นี่เลย แกมาอยู่นี่ นี่ นี่ฉันสร้างให้ ฉันกลับไปย้อนลุกของเราดีกว่าค่ะ โฆษณาเยอะเกินไปนะพี่นะ อย่าบอกว่าพี่คันโขนร้องเถอะ แม้จะพี่จะตายก็พี่สร้างมาตอนที่วิญญาณก็พอนะฮะ นี่นี่นี่ ไม่ว่าแกจะโดนแค่ไหน แกก็จะตาย เป็นไง เป็นไง ดูดิ ดูดิ เฮ้ย อ่ะ อาจจะเราเราโดนตัวไฟแล้วไม่ได้นะ เอาละค่ะ ไป บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย รักทุกคนนะ ขอโทษนะคะที่พรุ่งนี้ไม่ได้โหลดคลิปเนาะ เพราะว่าเราทำด่านเนี้ย แล้วมันหายไปในพริบตาแล้วเราต้องสร้างใหม่ แล้วก็นานเลยอะเออ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ